สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone ของตานะคะ ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจสามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่านมค่าขนมน้องตารายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks และการ support น้องตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวงพร้อมใส่ชื่อให้ทุกท่านด้วยนะคะ รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ ราศีสิงห์ในเดือนกันยายนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ มาเริ่มเมาส์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันว่าราศีสิงห์ในเดือนกันยายนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะสบายดีแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ ปล่อยวางกับอุปสรรคปัญหา ทิ้งไปนะคะ เก้าเหรียญค่ะ ใบแรกก็ปังเลยค่ะ คนราศีสิงห์ตาขออนุญาตเปิดอีกสามใบนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ สี่เหรียญค่ะ ว้าว คนราศีสิงห์ทำไมมีแต่เหรียญล่ะคะเนี่ย กำลังส่งจิตมาให้น้องตาใช่ไหม เจ็ดไม้เท้าค่ะ และ The World ค่ะ ตากำลังมองว่านะคะ คุณปรารถนาที่จะซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ หรือสำหรับบางคนที่มีการไปขอสินเชื่อธนาคารไว้ไม่ว่าจะสถาบันการเงินไหนก็แล้วแต่นะคะ ในเดือนกันยายนคนราศีสิงห์จะได้รับเงินก้อนนี้มานะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นไปได้ว่านะคะ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าปรารถนาที่จะทำงานที่บ้านหรืออาจจะเป็นการทำสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆที่บ้านก็ได้ค่ะ หรือเป็นการขายของที่บ้านจะไม่ชอบเข้าสังคมมากนัก ปรารถนาที่จะทำงานที่ไม่ต้องสื่อสารกับผู้คนมากนักอย่างนี้เป็นต้นก็คือมีการคิดว่าอยากจะทำอาชีพอะไรก็ได้ที่ฉันจะอยู่บ้านและสามารถทำรายได้ให้กับฉันได้ประมาณนี้นะคะ หรือสำหรับบางคนที่กำลังมองเส้นทางใหม่ก็คืออาจจะเป็นเส้นทางที่เกี่ยวกับการทำงานการต่างประเทศ หรือการไปท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือปรารถนาที่จะโยกย้ายไปต่างประเทศนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณมีการต่อสู้ฝ่าฟันมาสักระยะหนึ่งแล้วที่คุณจะได้ไปต่างประเทศนะคะ หรือสำหรับบางคนที่อาจจะอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ คุณก็จะได้ไปในเดือนกันยายน หรือว่ามีแผนในการ หาข้อมูลต่างๆนะคะสำหรับคนที่ปรารถนาที่จะไปต่างประเทศไปเรียนต่อไปทำงานหรือแม้กระทั่งโยกย้ายถิ่นฐานนั่นเองนะคะหรือสำหรับบางคนที่อาจจะรู้สึกว่าณตอนนี้มีการอยู่กับตัวเองมากขึ้นหรือไม่ได้เปิดเผยในเรื่องของความรู้สึกใดๆก็แล้วแต่ให้กับคนอื่นได้รับรู้มากนักนะคะส่วนเพื่อนๆรู้สึกว่าอึดอัดในบางเรื่องหรือแบบ อยากจะระบายบางเรื่องให้คนที่เรารู้สึกดี ให้เขาได้มีการรับรู้เรื่องราวของเราบ้างนะคะในเดือนกันยายนไพ่ก็อยากจะแนะนำว่าให้คุณปล่อยวางนะคะความทุกข์ความกังวลใจหรือว่าเรื่องราวที่ไม่ดีเรื่องแย่ๆต่างๆให้เพื่อนๆระบายออกมาบ้างนั่นเองนะคะหรืออีกในหนึ่งคุณอาจจะปรารถนาที่จะได้เงินก้อนนี้มาเพื่อที่จะเก็บ หรือซื้อของชิ้นใหญ่เป็นต้นอาจจะเป็นบ้านเป็นรถหรือสำหรับบางคนที่อาจจะมีการปรารถนาที่จะซื้อที่ดินผืนใหญ่เพื่อที่จะสร้างบ้านนะคะและสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าณตอนนี้นะคะชีวิตมีการต่อสู้ฝ่าฟัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การทำงานที่รู้สึกว่ามีการแบกรับภาระหน้าที่ ที่ค่อนข้างหนักนะคะคุณเป็นคนที่สู้ชีวิตมาอย่างยาวนานนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆในที่ทำงานหรือว่าเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ค่อยดีมากนักคุณก็รู้สึกว่าฉันจะต้องต่อสู้ไป เรื่อยๆแบบนี้ค่ะแต่คุณเป็นคนที่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหามากนักมันก็แค่เป็นความท้าทายหนึ่งที่คุณจะผ่านไปให้ได้นั่นเองนะคะคุณก็รู้สึกว่าความรู้สึกบางเรื่องเป็นพลังงานด้านลบคุณก็พยายามที่จะ ไม่ให้อยู่กับตัวคุณเองนานมากนักเพราะคุณอาจจะมีการใช้กฎแรงดึงดูดที่ดึงดูดในเงินก้อนนี้มาคุณรู้สึกว่าถ้าคุณได้เงินก้อนนี้มาสภาวะหยุดนิ่งบางเรื่องหรือโปรเจกต์ต่างๆที่คุณมีการคิดก่อนหน้านี้คุณจะได้ลงมือลงทุนธุรกิจเป็นต้นหรือคนที่รู้สึกว่า ปรารถนาในของชิ้นใหญ่หรือของที่มีมูลค่านะคะในเดือนกันยายนคุณก็จะได้มีการช้อปปิ้งกันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นของชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะคะคุณก็จะรู้สึกว่าสิ่งนี้ที่ฉันรอคอยมาเงินก้อนนี้จะทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตาก็อยากแนะนำว่า สำหรับบางคนที่ได้เงินก้อนใหญ่มาแล้วนะคะ ก็ควรที่จะจัดสรรปันส่วนควรที่จะเก็บไว้บ้างหรือส่วนไหนเก็บส่วนไหนใช้อย่างนี้เป็นต้นนะคะไพ่ก็ออกมาแนะนำมานี้ห้าใบแรกนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการรักษาสมดุล ของพลังงานที่เป็นบวกอยู่เสมอหรือแม้แต่กระทั่งสำหรับบางคนที่ปรารถนาที่ จะไปต่างประเทศนะคะไพ่ก็บอกว่าในเดือนกันยายนคุณจะได้มีการวางแผนหรือสำหรับบางคนที่มีการขอวีซ่ามาแล้วก็อาจจะได้เริ่มนะคะต้นเดินทางในเดือนกันยายนก็เป็นไปได้ทั้งหมดเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่อีกห้าใบบอกกันดีกว่านะคะว่าคนราศีสิงห์ในเดือนกันยายน จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันอีกบ้างคะ ห้าเหรียญค่ะ แปดดาบค่ะ ขออีกสามใบนะคะ เด็กถือดาบค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ ราชินีถือถ้วยค่ะ คุณเป็นคนที่นะคะ ก่อนหน้านี้นะ อาจจะมีสภาวะทางด้านการเงินที่ไม่ดีมากนักสำหรับบางคนนะคะ คุณก็รู้สึกว่าถ้าคุณมีการปรับใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ คุณก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณ จะมีการเติมเต็มในเรื่องของการเงินได้ดีขึ้น คุณจะเป็นคนที่อยากทานอะไรก็ทาน อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อนะคะ คุณอาจจะมีการปรับใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ จากที่ตามองนะคะ แต่ตากำลังมองว่านะคะ และคุณเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเห็นใจคนอื่นมากๆเลย จนทำให้รู้สึกว่านะคะ คนอื่นจะคิดกับคุณแบบไหน หรือสิ่งที่คุณทำมาแล้ว คุณทำมาดีแล้วหรือเปล่า คนที่คุณมีความเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนสนิทหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงาน คุณก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำมาฉันทำดีแล้วหรือเปล่า เขาจะรู้สึกกับฉันแบบไหนนะคะ แต่ก็จะบอกว่า ถ้าคุณ รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำ คุณทำมาดีแล้ว และคุณมีการทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะ นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็แล้วแต่นะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องคิดว่าเขาจะรู้สึกกับคุณแบบไหนนะคะ เพราะว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำดีแล้วนะ เขาจะรู้สึกแบบไหน อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของเขานะคะ เพราะว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำมาดีแล้ว ก็คือทำมาดีแล้วนั่นเองนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เพราะว่าใดๆแล้วก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยู่ที่คุณ ว่าคุณรู้สึกกับตัวเองได้ดีมากพอหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วตาจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าคนอื่นคิดอย่างไรกับคุณนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าคุณมีการกังวล อาจจะถึงขั้นคิดลบไปเลยก็ได้โดยที่คุณไม่รู้ตัว ทำให้คุณส่งสภาวะความคิดลบความกังวลไปหาจักรวาลของคุณ แล้วจักรวาลก็จะเข้าใจว่าคุณน่ะชอบสภาวะแบบนี้นะคะ เขาก็จะส่งสภาวะแบบนี้มาหาคุณอย่างต่อเนื่อง ก็กลายเป็นว่าคุณก็จะมีการคิดลบคิดวนคิดซ้ำ วนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แต่ก็จะแนะนำให้คุณไม่จำเป็นจะต้องกังวลกับความคิดของคนอื่น หรือกับคำพูดของคนอื่นนะคะ เพราะมันไม่ได้ทำให้เรามีศักยภาพหรือว่าเพิ่มพูนประโยชน์ในตัวเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ หรือสำหรับบางคนถ้าคุณรู้สึกว่าการเงินของคุณไม่ได้มีปัญหานะคะ ในเดือนกันยายนอาจจะมีบางคนที่เขามาขอความช่วยเหลือจากคุณนะ เพราะฉะนั้นก็ให้ดูดีๆแล้วก็ให้ระวังนะคะ ว่าคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ เขาเป็นคนแบบไหน คุณจะสามารถช่วยเขาได้หรือไม่อย่างไรนะคะ แล้วก็คุณจะมีการ ตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของการใช้เงินมากขึ้น หมายความว่าพอคุณได้เงินมาแล้วนะคะ คุณจะมีการคิดตัดสินใจว่าเงินส่วนนี้ฉันจะต้องเก็บ เงินส่วนนี้ฉันจะต้องใช้อะไรไปบ้าง แล้วคุณก็จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บนั่นเองนะคะ คุณจะรู้สึกมีความสุขมากๆ เพราะคุณได้มีอำนาจในการตัดสินใจ ความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะได้รับเงินมาใหม่ๆ แล้วคุณก็รู้สึกว่าฉันจะใช้เงินไปแบบไหนได้บ้างนะ ชีวิตของฉันมีความสุขมากๆเลยตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะส่งสภาวะความสุขไปหาจักรวาลของคุณ จักรวาลก็จะเข้าใจว่าคุณมีความรู้สึกชอบ ในเรื่องของการได้รับเงินก้อนนี้มาแล้ว จักรวาลก็จะส่งสภาวะที่คุณได้รับเงินก้อนใหม่มาในเดือนถัดๆไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตาก็จะแนะนำว่าให้คุณดีใจกับมันสุดๆและขอบคุณกับเงินที่คุณได้รับมานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินช่องทางไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ถือว่า ก็คือเงินนะคะ คุณจะต้องขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณได้รับมา ในชีวิตของคุณเลยนะคะ หรือแม้ว่าคุณยังไม่ได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา คุณอาจจะได้รับเงินมาบางส่วน แต่ว่าไม่ใช่จำนวนที่คุณปรารถนา หรือคุณมีการบอกกับจักรวาลของคุณว่าคุณปรารถนาจำนวนเงินเท่านี้นะคะ คุณก็จะต้องขอบคุณ เพราะว่าคุณยิ่งขอบคุณ คุณก็จะยิ่งได้รับนั่นเอง หนึ่งถ้วยตากำลังมองว่าคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้านอาชีพใหม่ หรือโอกาสทางด้านอาชีพเสริม หรือสำหรับบางคนที่รู้สึกว่า คุณปรารถนาที่จะทำงานเสริม คุณก็จะเห็นลู่ทางของคุณเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเสริม แต่ยกตัวอย่างนะคะสำหรับบางคนที่อาจจะเป็นคนที่ชอบเขียนนิยายนะ แต่คุณยังไม่ได้มีการเขียนจนจบ คุณก็อาจจะไปรื้อฟื้นนะคะ นิยายเล่มเก่าที่คุณมีการเขียนไว้ แล้วก็มาทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จ คือเป็นการต่อสู้กับ อารมณ์ทางด้านที่จะมีอารมณ์สองส่วนก็คืออารมณ์ส่วนแรกก็คืออย่าเพิ่งทำเลยนะ ฉันอยากจะอยู่นิ่งๆสบายๆก่อน แล้วก็อีกอารมณ์อีกส่วนหนึ่งก็มี passion มีความมุ่งมั่น มีไฟในตัวมากๆ แล้วคุณก็จะได้ลงมือทำหรืออีกในหนึ่งตากำลังมองว่าเพราะว่าคุณมีความคิดบวกกับตัวเองมากพอนะคะ โอกาสต่างๆมากมายก็หลั่งไหลมาหาคุณโดยที่คุณอาจจะไม่ได้ปรารถนาหรือว่าไม่ได้ขอพรไป คุณก็จะรู้สึกว่า ทำไมฉันถึงโชคดีขนาดนี้ทำไมฉันถึงเป็นคนที่ สิ่งดีๆเข้ามาหาฉันมากมายนะคะ ถ้าสำหรับบางคนที่มีการปรับใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ มาในระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ว่าจะกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่นะคะ คุณก็จะรู้สึกว่า ช่วงเวลานี้แหละ ดวงของฉันมาและดวงของฉันเปิดแล้วนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าฉันมีแต่เรื่องดีๆวิ่งเข้าหาฉันนะคะ หรือสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าฉันอยากจะออกมาจากงานประจำ ฉันอยากจะออกมาทำในสิ่งที่ฉันรัก เพราะฉันหาตัวตนของฉันเจอแล้ว ฉันหาลู่ทางเส้นทางของฉันเจอแล้วนะคะ ในเดือนกันยายนคุณก็จะได้ตัดสินใจ ไม่จำเป็นจะต้องกังวลนะคะ ไปก่อนที่เราจะได้ลงมือทำในสิ่งที่เรารักนะคะ คุณจะต้องลงมือทำในสิ่งที่คุณรักก่อน แล้ว การประสบความสำเร็จแล้วรายได้ก็จะตามมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบนะคะ แล้วก็มี passion กับมันมากๆนั่นเองนะคะ ไพ่ราชินีถือถ้วยนะ ตากำลังมองว่านะคะสำหรับคนที่ปรารถนาในเรื่องของคนรักคู่รักนะคะ คุณก็จะเจอ คนที่เขามีความนุ่มนวล คนที่เขาทำอาหารเก่ง ทำงานบ้านเก่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นเพศใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้รับความอ่อนโยนจากเขาคนนี้ คุณจะได้พบได้เจอผู้ชายหรือผู้หญิงในฝันของคุณในเดือนกันยายนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์เหมือนไพ่หนึ่งถ้วยที่บอกว่าคุณจะได้เจอความสัมพันธ์ดีๆนะคะ นะ เพราะฉะนั้นภาพรวมของไพ่ทาโร่นะคะ ก็คือใครที่ปรารถนาจะไปต่างประเทศไปเที่ยวนะคะ ไปเรียนไปอาศัยหรือแม้กระทั่งไปทำงานนะคะ คุณก็จะได้มีการโยกย้าย หรือบางคนที่อยากจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การต่างประเทศ เช่น คุณอาจจะ มี passion ในการลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่จะขายนะคะ ในเว็บไซต์ต่างประเทศเป็นต้นนะคะ คุณก็จะหาความรู้ คุณจะเริ่มลงมือทำนะคะ แล้วก็ปลายทางนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่สงสัยไปก่อนว่า ฉันจะมีคนมาซื้อของฉันเหรอ ฉันจะมีคน มา support ฉันไหมอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะต้องลงมือทำทันที เพราะว่าคุณได้มีการต่อสู้ชีวิตมามากมายแล้ว คุณได้รับเงินก้อนนี้มา โดยที่คุณอาจจะใช้กฎแรงดึงดูด โดยที่คุณไม่รู้ตัวว่า ฉันนั้นเป็นคนเก่งอยู่แล้ว ฉันมีความสามารถอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้บางคนนะคะ อาจจะไม่ได้มีงานทำ แต่คุณปรารถนาที่จะหางานนะคะ คุณก็จะได้รับงานที่คุณรักคุณชอบของคุณนั่นเองนะคะ คุณจะได้เริ่มตัดสินใจ จะเลิกกังวลในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณ จะเลิกกังวลการที่คนอื่นบอกว่าให้คุณเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นนะคะ คุณก็จะหาแนวทางลู่ทางของตัวเองเจอ เพราะว่าคุณคือคนที่ตัดสินใจชีวิตของคุณเองนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาให้ไพ่ทาโร่แนะนำคุณกันอีกสามใบนะคะ ว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำคนราศีสิงห์ว่าอะไรในเดือนกันยายนนะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ และ เก้าถ้วยค่ะ ไพ่ทาโร่แนะนำคุณว่า คุณจะได้รับโอกาสนะคะถ้าคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับนั่นเองหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าณตอนนี้นะคุณยังไม่ได้เริ่มลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วคุณยังมีสภาวะหยุดนิ่งยังอยู่นิ่งๆอยู่นะคะคุณจะต้องหาตัวตนของตัวเองคุณจะต้องหาว่าตัวเองชอบอะไรรักอะไรแล้วคุณจะได้ลงมือทำสำหรับคนที่มีงานประจำอยู่แล้วแล้วคุณปรารถนาที่จะมีงานเสริมนั่นเองนะคะคุณจะต้องค้นหาว่าตัวเองชอบอะไรหมายความว่าคุณอยู่กับสิ่งไหนได้นานๆนะคะสิ่งนั้นคือสิ่งที่คุณชอบเป็นต้นนะคะหรือ คุณอาจจะมีการเซฟคลิปบางอย่างเก็บไว้เยอะๆโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่คุณชอบคุณรักนั่นเองคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันอยากจะทำงานเสริมมากๆเลยนะคะในเดือนกันยายนคุณก็จะได้เริ่มลงมือทำแล้วก็จะมีโอกาสมาหาคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของการลงทุนธุรกิจในเรื่องของการเริ่มงานที่สองงานที่สามนะคะหรือ สำหรับบางคนที่รอคอยนะคะในเรื่องของผลสอบหรือคนที่ไปสมัครงานมาแล้วรอผลอยู่นะคะในเดือนกันยายนนะคุณจะได้รับความสุขของคุณนะคะเดือนกันยายนจะเป็นเดือนแห่งความสุขจะเป็นเดือนแห่งการช้อปปิ้งหรือแม้กระทั่งจะเป็นเดือนแห่งการซื้อ ทั้งทรัพย์สินชิ้นใหญ่ทั้งของชิ้นเล็กนะคะเป็นต้นนะหรือสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้มีความฝัน ในการทำบางสิ่งบางอย่างมีโปรเจกต์ในหัวมากมายเป็นต้นนะคะคุณก็จะได้หยิบหนึ่งในเจ็ดโปรเจกต์นี้ออกมานั่นเองนะคะว่าคุณจะทำอะไรและลงมือทำอะไรนั่นเองนะคะไพ่ก็แนะนำว่าคุณจะต้องเลือกมาสักหนึ่งอย่างนะคะสิ่งที่คุณรักคุณชอบแล้วก็ลงมือทำได้เลยแล้วคุณจะได้รับความสุขของคุณเป็นดั่งเก้าถ้วยนะหรือสำหรับบางคนนะคะที่ปรารถนาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะคุณก็จะได้พบได้เจอเจ้าหญิงเจ้าชายของคุณนั่นเองนะคะและก็จะรู้สึกว่ามีความสุขมากๆในความรักมีความรู้สึกดีมากๆในความสัมพันธ์นี้แล้วก็จะได้เริ่มตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์เริ่มคบกันอาจจะพาไปหาพ่อแม่อย่างนี้เป็นต้นนะคะเอาละค่ะแล้วสำหรับถัดไปไพ่ปันตาอยากจะบอกคนราศีสิงห์ว่าอะไรคะ อีกสักสองใบนะคะ กลั่นแกล้งนะคะ โชคลาภค่ะ สำหรับบางคนนะคะอาจจะยกตัวอย่างนะคะสำหรับบางคนที่อยู่ในวัยเรียนวัยทำงานนะคะคุณอาจจะเจอการกลั่นแกล้งบางอย่างเช่นการซุบซิบนินทานะคะการนำคุณไปนินทาในสังคมของเพื่อนหรือว่าที่ทำงานโดยที่คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลยนะคะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะนอยคุณอาจจะรู้สึกแย่นะคะตาจะบอกว่า ถ้าคุณค้นพบค้นเจอว่าเขาคนนี้มีการไปพูด ในสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นแบบนั้น คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปรับมา เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจคนที่เขาไม่ได้รู้ว่าตัวตนคุณเป็นแบบไหน เพราะเขาก็ไม่ได้มีค่าพอที่ให้คุณไปสนใจนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมแบบไหนก็แล้วแต่นะ เขาก็ทำแบบนั้นเพราะว่าตัวเขาก็ไม่ได้มีความสุข เขาก็เลยอยากจะ ให้คุณไม่มีความสุขกับเขาไปด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ต้องไปสนใจนะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าคุณปรารถนาหรือมีการขอพรในเรื่องของโชคลาภนะคะ ในเดือนกันยายนคุณก็จะได้รับรางวัลใหญ่นะคะ หรือว่า จะได้รับโชคลาภนะคะ ถ้าสำหรับบางอย่างนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นในเรื่องของลอตเตอรี่นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้มีโอกาสมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์คุณในเรื่องของการลงทุนธุรกิจนะคะ หรือว่าสำหรับคนที่ไปสมัครงานนะคะ การที่คุณได้รับงานใหม่ก็ถือว่าเป็นโชคลาภนะคะ ทุกคน เพราะว่าคุณจะต้องรับความโชคดีของคุณทุกๆด้านนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่นางฟ้าสองใบอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างคะ คนราศีสิงห์ค่ะ คุณจะได้รับโอกาสนะคะ อย่างที่ตาบอกจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ได้รับโปรเจกต์งานหรือ โอกาสทางด้านธุรกิจ หรือว่าโอกาสทางด้านไหนๆก็แล้วแต่นะคะ คุณจะต้องรับโอกาสนี้มา เพราะ นะคะ อย่าคิดว่าฉัน สมควรที่จะได้รับโอกาสนี้แล้วเหรออย่างนี้นะคะ คุณสมควรและมีคุณค่ามากพอที่จะได้รับทุกๆโอกาสในชีวิต และจะเติบโตมีศักยภาพมากขึ้น เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ คุณจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเยียวยาผู้คนนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันต้องการคนที่มาเยียวยาฉันก็ได้นะคะ ในตากำลังมองว่าไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณเป็นคนที่สามารถเยียวยาจิตใจของผู้คน เป็นคนที่คนอื่นชอบเข้ามาขอคำปรึกษากับคุณและเขารู้สึกดี รู้สึกว่าคุณคือที่พึ่งของเขา เพราะฉะนั้นให้ทำต่อไปอย่าหยุดนะคะ เพราะคุณคือ healing คุณคือ healer นะคะคุณคือคนที่มอบความสุขให้แก่ผู้คน เป็นคนที่ใครๆก็อยู่ใกล้แล้วมีความสุขนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทำต่อไปนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม และคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ